สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับกลางสัปดาห์แต่ว่ามีฟุตบอล ให้ติดตามกันเพียบเลยนะครับก็ตอนนี้จะเป็นช่วงของ ท้ายซีซั่นแล้วนะครับฟุตบอลเริ่มจะเตะกันรีบๆเร่งให้จบไปนะครับ เรื่องของบทสรุปต่างๆก็ถือว่าเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะสำหรับหลายลีกนะครับบางทีมได้แชมป์ไปแล้วนะครับบางลีกก็กำลังลุ้นว่าใครจะได้ไปเล่น บอลยุโรปกันบ้างนะครับผมก็วันนี้นะครับก็จะมีลีกที่ น่าสนใจเพียบเลยนะครับผมก็เรื่องของที่เด็ดนะครับเหมือนเดิม สองคู่วันนี้นะครับก็จัดมาให้แล้วนะครับ ไปดูที่บิ๊กแมตช์ก่อนแล้วกันนะครับจะเป็นเกมระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับในศึก ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ เชลซีของทูเคิลนะผลงานดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ ไม่แพ้ใครมาเจ็ดเกมติดต่อกันจากทุกรายการแล้วก็ล่าสุดนี่ เข้าชิงในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับผมก็จะเข้าไปเจอกับแมนซิตี้นี่ครับ แล้วก็เกมล่าสุดนะครับในลีกก็ถือว่าผลงานดีเป็นการโหมโรงก่อนนัดชิงด้วยถือว่า ทำได้เยี่ยมเลยจากการบุกไปชนะซิตี้ถึงบ้าน สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้เชลซี อยู่อันดับสี่นะครับหกสิบสี่คะแนนจากสามสิบห้าเกมนะครับตามที่สามเลสเตอร์อยู่ สองแต้มนะครับ ส่วนอาร์เซนอลครับปีนี้ต้องบอกว่าตกต่ำนะครับเพราะว่า การันตีแล้วนะว่าพวกเขาจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแม้แต่รายการเดียวนะครับผมอยู่อันดับเก้าตอนนี้นะครับผมมีห้าสิบสองคะแนนนะครับผลงานช่วงหลังอาจจะค่อนข้างดูโอเคนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับชนะสองจากสามเกมหลังสุดแล้วก็ไม่แพ้ใครนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเจอกันต้องบอกว่าเป็นสองทีมใหญ่เจอกันแต่ว่าโอเคชื่อชั้นทีมสูสีกันนะครับแต่ถ้าเกิดวัดกันเรื่องของผลงาน เรื่องของทรงบอลเรื่องของศักยภาพทีมตอนนี้ต้องบอกว่าเชลซีค่อนข้างเป็นทีมที่ดีกว่ามากๆนะครับ เชลซีมีเกมสำคัญอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเป็นนัดชิง เอฟ เอ ครับนะครับจะพบกับเลสเตอร์ก็ดูแลคิดว่าเกมนี้น่าจะมีการ rotation บ้างนะครับแต่การ rotation ของเชลซีต้องบอกว่าเป็นระบบที่ คุ้นชินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาต้องบอกว่าเชลซีมีระบบการ rotation ที่ค่อนข้างดีนะครับนักเตะหลายๆคนพิสูจน์แล้วว่า สามารถเล่นทดแทนตัวคนอื่นได้นะครับก็ทำให้เชลซีชุด เอ บี เรื่องของมาตรฐานเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมให้เครดิตวันนี้ต้องบอกว่าเชลซียังค่อนข้างดูดีกว่านะครับเล่นแบบไร้ความกดดันมากกว่า ถ้าเกิดชนะได้นะครับก็จะการันตีว่าจะได้เล่น แชมเปี้ยนลีกแน่นอนในปีหน้านะครับผมก็ดูแลคิดว่าน่าจะเน้นอยู่นะสำหรับเกมเกมนี้นะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้เชลซีต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ชนะหนึ่งลูกก็ได้เฮแล้วนะครับผมก็ คิดว่าวันนี้น่าจะมาตามเป้านะครับให้ต่อไปที่เชลซีกันละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะเป็นเกมระหว่าง มงเปลีเย่เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกันจริงๆในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆต้องบอกว่าแน่นอนว่าอาปารีสเป็นทีมที่เหนือกว่าทุกอย่างนะครับทั้งเรื่องของนักเตะ คุณภาพทีมและทุกอย่างคือเหนือกว่าหมดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ามัน ค่อนข้างจะ น่าคิดเพราะว่าช่วงหลังผลงานไม่ดีนะครับไม่ชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับ หลังจากตกรอบ แชมเปี้ยนลีกนะครับแพ้ซิตี้ไปก็เกมล่าสุดในลีกทำได้แค่ เสมอกับแรอัลมาหนึ่งหนึ่งทำให้ตอนนี้เนี่ยโอกาสการลุ้นแชมป์ลีกถือว่ายากขึ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกสองเกมในลีกแล้วก็ตอนนี้ มีแต้มตามหลังลิวจ่าฝูงอยู่สามแต้มนะครับผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเกมหน้า ลิวชนะ คู่แข่งได้ก็ถือว่าแทบจะการันตีว่าเป็นแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับผม แต่ผมคิดว่าวันนี้นะครับสำหรับเปแอสเชแล้วเนี่ยเป็นบอลถ้วยผมว่าน่าจะเป็นการ rotation กันบ้างนะครับเพราะว่าที่จะเก็บแรงตัวหลักไว้เล่นในเกมลีกเพื่อที่จะ ลุ้นแชมป์กับลิวในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับผม ซึ่งคิดว่าวันนี้สกอร์ที่ออกมานะน่าจะแค่เฉือนๆเพราะว่าจริงๆแล้วมงเปลีเย่ก็ถือว่า ไม่ได้เป็นรองปารีสเท่าไหร่นะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้ปารีสต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ผมให้รอดีกว่าเพราะว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดเผลอๆอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ เชลซีแล้วก็ มงเปลีเย่นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ